สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็มาพร้อมกับ2เหรียญที่มีราคาสูงที่สุดสำหรับ ช่วงนี้สำหรับเหรียญ5บาทรุ่นเก่า ถือได้ว่า ยังมีราคาและก็ยังมีราคาที่เซอร์ไพรส์พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับในตลาดนักสะสมถือได้ว่าเป็นอีกเหรียญรุ่นหนึ่งที่มีคนเล่นกันเยอะมากนะครับสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ก็ไม่ควรพลาดสำหรับเหรียญ5บาทรุ่นเก่านะครับซึ่งความสวยงามนะครับไม่ต้องอธิบายเลยนะครับเราจะเห็นได้ถึงความสวยงามถึงแม้ว่าจะผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับสำหรับเหรียญ5บาทก็ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่กำลังนิยมนะครับเราไปดูเหรียญ แรกก่อนซึ่ง จะพลาดไม่ได้เลยนะครับจะพลาดไม่ได้เลยสำหรับเหรียญ5บาททั้ง2เหรียญนี้ เหรียญ5บาท เป็นเหรียญกษาปณ์คิวโปนิเกิลสอดไส้ทองแดง ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุย บริเวณขอบเหรียญวงในระบุภูมิพล อดุลยเดช อีกด้านหนึ่งก็จะระบุว่ารัชกาลที่ 9ส่วนลักษณะวงขอบของเหรียญนั้นเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมด้านในนะครับ วงขอบนอกก็จะเป็นลักษณะเฟืองหยาบนั่นเองเราจะเห็นได้ถึง2สีนะครับเป็นสี ทองแดงและก็สีของนิกเกิลนะครับก็จะแบ่งชั้นกัน ตัวนี้นะครับถือได้ว่า เป็นเอกลักษณ์ของเหรียญ5บาท นี่คือสภาพนะครับสภาพของเหรียญที่มีราคาที่สูงใน ยุคนี้สมัยนี้นะครับสำหรับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนส่วนด้านหลังกลางเหรียญนั้นเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับซึ่งเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับไม่ต้องมีความพิเศษอะไรขอให้เขามีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามนะครับใครๆก็มีความต้องการสำหรับเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามถึงแม้ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวมามากนักต่อนักนะครับปีพ.ศ. 2549 46 ซึ่งปี 46 นั้นจัดอยู่ในเหรียญชนิดราคา 5 บาท อันดับความหายากอันดับ 2 นะครับ อันดับ 2 เลยทีเดียวขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับ ส่วนจำนวนที่ผลิตเขาผลิตออกมาเพียงแค่ 182,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ 182,000 เหรียญนี่คือจำนวนที่ถือได้ว่าน้อยที่สุดสำหรับเหรียญชนิดราคา 5 บาทนะครับ หายากอันดับ 2 นะครับ หายากอันดับ 2 สำหรับ เหรียญ 5 บาทนี้นะครับ ปี 46 UNC เขาประเมินเอาไว้เมื่อปีคริสตศักราช 2019 นะครับ เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่ 1,200 บาท การซื้อขายในตลาดนักสะสมนะครับ เราจะเห็นได้ตั้งแต่ราคา 300 บาท ไปจนถึงหลักพันนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ.นี้เราก็ยังเห็นพันปริ่มๆอยู่เช่นเดียวกันนะครับ มีการซื้อขายกันจริง ไม่เชื่อก็ลองเข้าไปเสิร์ชดูในเว็บไซต์ต่างๆได้นะครับ ตามเพจต่างๆ มีการซื้อขายกันจริงในราคาตั้งแต่ 300 ถึง 1,000 ปริ่มๆนะครับ นี่ก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2546 และอีกเหรียญหนึ่งนะครับ มีราคามากน้อยขนาดไหน และมีความสวยงาม อย่างไรเราไปดูกันนะครับ ส่วนเหรียญที่สองนี้ด้านหน้าเป็นเหมือนกันนะครับ อาจจะแตกต่างกันด้วยความสึกหรอนะครับ และก็ ตัวอักษรต่างๆ เราจะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ มีความแตกต่างกันอยู่บ้าง ตัวนี้นะครับ แต่เหรียญนี้มีการสึกหรอค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับ ตัวอักษรต่างๆก็เลยไม่ค่อยจะชัดเจน วงขอบเหมือนกันนะครับ อาจจะแตกต่างกันที่สีสันสักหน่อยหนึ่งนะครับ สีทองแดงน้อยไปหน่อยนะครับ ส่วนสีของนิกเกิลนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ปี 46 นั้นสีนิกเกิลน้อย สีทองแดงเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นปกตินะครับ ไม่ได้มีความพิเศษอะไร และส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั้นก็จะเป็นพระอุโบสถเช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นเหมือนกัน ท่านจะดูเห็นความแตกต่างอะไรไหมนะครับ มีความสวยงามนะครับ เหรียญนี้ ก็ถือได้ว่ามีความสวยงามนะครับ ลวดลายต่างๆนั้นค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะครับ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรของปีพุทธศักราช 2542 นั่นเองนะครับ ปี 42 นั้นก็ถือได้ว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผลิตออกมาค่อนข้างนะครับ ค่อนข้างเยอะ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะ ผลิตออกมาเพียงแค่ 50,760,000 เหรียญนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะส่วน UNC เขาประเมินอยู่ที่100 บาทนะครับ UNC 100 บาท ตัวนี้นะครับการซื้อขายในตลาดโดยทั่วไปเหรียญปีพศนี้ก็ยังพอเห็นมีการซื้อขายแต่ก็เป็นการซื้อขายโดยคละรวมนะครับ มีการคละรวมกันนั่นเองนะครับโดยเฉลี่ยแล้วตัวนี้ก็ตกไปหลายสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญแล้วเหรียญ2เหรียญนี้มีราคาสูงพอได้นะครับ หากถามถึงอนาคตและก็เหรียญปีพศ 2546 เป็นเหรียญที่มีอนาคตที่ไกลเลยทีเดียวนะครับ โอกาสที่จะเห็นราคาหลักหมื่นไม่แน่นะครับตัวนี้เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเกิดเทียบกับเหรียญปีพศ 2540 แล้วก็คงจะแทบจะไม่แตกต่างกันนะครับในอนาคตข้างหน้าเพราะว่าเหรียญปี 40 นั้นหายากเต็มทีแล้วนะครับ และเหรียญนี้ก็ขึ้นนั่งแท่นเหรียญอันดับ1ไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่าปี 40 คงหาไม่ได้อีกแล้วนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ กษาปณ์เมืองสยามก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ